สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ คนเฒ่าคนแก่เขาบอกคนสองเสียงครบไม่ได้ดิฉัน เพิ่งรู้ว่ามันน่าจะเป็นจริงนะคะ ไปฟังดูค่ะ
มึงน่ะมันเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่อง แต่เวลาคนอื่นมาพูดอ่ะมึงจะบอกว่าคนนั้นน่ะดิ้น คนนี้ดิ้นใช่ไหมพี่ธนัทพรพี่ธนาสวัสดีครับ เอามึงไม่ดิ้นเลยเหรอไม่ดิ้นเลยเนาะ
ดิฉันมีความรู้สึกว่าถ้ามานั่งเถียงกันอุ้ยมึงดิ้นกูดิ้นมึงดิ้นกูดิ้นดูแล้วค่อนข้างจะปัญญาอ่อนนะคะเราโตๆกันขนาดนี้แล้วใครพูดอะไรออกไปก่อน ก็น่าจะรู้ดีนะ ดิ้นทำไมดิ้นทำไมเจ็บจังเลยอ่ะโอ้โหตายแล้วบูมบูมมาว่าป้าดิ้นแบบนี้โอ้เจ็บมากเจ็บมากอีบานเจ็บจริงๆเลย ปัญญาอ่อนเนาะ <laughs> คือมานั่งพูดเพียงแค่เอาความสะใจอุ้ยมันตาขาวหมดแล้วมันตาขาวหมดแล้วมันกลัวถ้ากูกลัวกูจะนั่งอยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะบูมนะ ถ้าฉันกลัวฉันยังจะอยู่ตรงนี้ยังจะขึ้นไลฟ์สู้ถ้ากลัวป่านนี้นะคะมุดหลังบ้านสเลเตไปขอร้องไปขอคุยกราบเสร็จเรียบร้อย ทำไมต้องกลัวคะถามหน่อย ความจริงต้องกลัวความเลวอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าความจริงกลัวความเลวมันจะเหลืออะไรล่ะ คนอื่นที่เขากล้าสู้กล้าเถียงกล้าพูดกล้าแสดงความจริงมีมากกว่าดิฉัน แล้วก็โดนเยอะกว่าดิฉันเขายังยืนอยู่ได้จะต้องกลัวอะไร นี่ไอ้เรื่องแค่ยูทูบเบอร์กับไอ้พวกผู้ใหญ่ FC ที่กูอยากเป็นหนึ่งกูอยาก control ชีวิตเขาแล้วมาอวดว่ามีเงินนะ จะจ้างฟ้องจะอะไรยังไงก็ได้ คนอื่นจะต้องกลัวกูกูเอาเงินฟาดกูเอาเงินนั่นเดี๋ยวไอ้นี่เอาเงินไปเดี๋ยวมันจะไปแจ้งความตรงนั้นเอาเลยค่ะเอาเลย ไม่ได้ดิ้นอะไร นั่งมองอยู่แต่คุณเป็นคนเริ่มพูดก่อนทั้งหมด อย่าลืมนะ เดี๋ยวตอนท้ายบูมจะมาบอกว่าอุ้ยมึงจะฟ้องสวน ทั้งหมดไปพูดกันบนศาลแต่ใครเป็นคนมาเรียกร้อง ยานถ้ามึงเก่งจริงมึงไปบอกให้ลูกมึงมาตอบสิว่าเคยรับ 40,000 ไหมกูจะเอาหลักฐานฟาดหน้ายังไม่ทันฟ้องเลย ยังไม่ทันฟ้องเลยนะคะคุณน่ะไอ้ตัวที่บอกว่าจะฟ้องเขาแล้วว่าเขาดิ้นคุณยังไม่ทันฟ้องเลยเดี๋ยวกูจะเอาหลักฐานฟาดหน้ากูว่าเนี่ยโกงแน่นอนยังไม่ทันฟ้องเลยนะจ๊ะ
อันนี้ก็ดิ้นแทนลูกสาว เอากูก็บอกแล้วว่า โกงไม่โกงไปพิสูจน์กันในศาลถูกไหมอ่ะ ไม่ค่อยดิ้นเลยเนาะเอาวันนี้ก็บอกลูกดิฉันไม่ได้โกงนะคะเอาถ้าพิสูจน์มาแล้วลูกดิฉันไม่ได้โกงอ๋อเดี๋ยวเตรียมฟ้องกลับฟ้องสวนได้เลยนะคะ เอา อะไร ยังไม่ได้ถึงวันขึ้นศาลยังไม่ได้ถึงวันไต่ มึงแต่งทนายมาไต่ก่อน มึงแต่งทนายมาถามค้านก่อน
ฉันไม่ได้พูดคำนั้นนะ ฉันไม่ได้พูดว่าลูกดิฉันไม่ได้โกงนะคะคืออย่าบิดเบือนจ้ะ แต่คุณนะพูดว่าเรื่องเงิน 40,000 น่ะ โกงหรือไม่โกงเดี๋ยวให้ศาลดูแต่สำหรับตัวคุณคุณบอกว่าโกง ยังไม่ได้ฟ้องเลยไปบอกว่าเขาโกงแล้วสันดาน ต้องบอกเลยมึงนี่มันสันดานจริงๆยังไม่ทันได้ฟ้องเขาเลย ตัวเองก็พูดเองว่าโกงไม่โกงเดี๋ยวไปดูกันในศาล แต่คุณไปมองเขาว่าโกงคุณไปตัดสินเขาแล้วนะ แต่จะไป แต่งทนายได้ยังไงมึงฟ้องหรือยังมึงนั่งพูดมากี่เดือนแล้วตั้ง เดือนกว่าแล้ว นี่บอกมึงแต่งทนายมาก่อนสิ อย่างนู้นอย่างนี้ไปไต่สวนก่อนสิมึงฟ้องก่อนสิจ๊ะ <laughs> มานั่งพูดว่าเขาโกงเขาโกงหลักฐานมีนะมึงออกมาตอบสิว่ามึงรับเงินหรือเปล่ากูจะเอาหลักฐานฟาดหน้า มึงไปฟ้องก่อนดีไหมคะนะคะ บอกเมลีด้วยเอาเงินมาไวๆไปฟ้องก่อน แทนที่จะมา รีบฟ้องอียาน2คดีทำไมตัวตึง ตัวที่เป็นเด่นที่สุดคือสาวิตรีไม่รีบฟ้องละจ๊ะกลัวอะไรจ๊ะ กลัวอะไร หรือหาเรื่องไม่รู้จะหาข้อหาอะไรไปฟ้องเขาก็เลยต้องคิดนานหน่อย ออกมานั่งพูดมันโกงมันต้องโกง ฟ้องก่อนจ้ะค่อยพูดก็ได้นะ ตัวคุณเองคุณมาบอกว่า ต้องไป โกงไม่โกงไปดูที่ศาลแต่ตัวคุณคุณการันตีไปแล้วว่าโกงคุณเอาสิทธิ์อะไรไปพูดฉันก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงว่าไอ้เงิน 40,000 นั้นมันคืออะไร มีพยานหลักฐานหรือเปล่าตอนเอาเงินให้กัน มีใครเห็นไหม คำพูดชนคำพูด เอ๊แล้วใครนะ ไอ้เงินเนี่ยต้องแอบให้ พอบอกกับคนรับว่า ไอ้คนขับรถมันก็อยากได้เดี๋ยวถ้าไปให้มันเห็นเดี๋ยวมันอยากได้บ้าง คนขับรถให้มันได้แค่นี้พอแล้ว ใครเอ่ย ใครหนอรักเราเท่าชีวี คนขับรถบอก โอ้ยแต่แบบนี้แหละ เช้าขึ้นมากูไม่ ปลนเปลือก็ต้มผัดแหละ ไปถามดูซิมีใครพูดประโยคนี้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวไอ้คนขับรถมันอยากได้บ้าง ลองไปถามดูใช่เปล่าก็ไม่รู้นะไม่รู้สิไม่รู้ฉันไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เออ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่รู้ไม่เห็นไม่แน่ใจได้ยินเขาว่ามาอย่างนั้นใครว่าก็ไม่รู้ว่าถึงใครก็ไม่รู้คนขับรถคนไหนก็ไม่รู้ <laughs> ข้าวต้มมัดกลีบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า ตัวคุณเองพูดอะไรไว้ ฉัน นี่คือเหตุผลที่ทำไมฉันต้องเอามา ให้ฟังกันเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นก็อุ้ยมึงดิ้นทำไมมึงไปอย่างนู้นอย่างนี้มึงจะตั้งทนายมาก่อน คุณเป็นคนพูด ว่าไอ้เงิน 40,000 น่ะ ไปดูกันที่ศาลแต่สำหรับคุณคุณบอกว่าโกงแน่นอน จะให้เขาตั้งทนาย ไปทำคดีไหนคะในเมื่อคุณยังไม่ฟ้องเอาแต่นั่งพูดไม่รู้กี่ไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวกูฟ้องเดี๋ยวกูฟ้องเรียงเดี๋ยวกูฟ้องเดี๋ยวกูฟ้องฟ้องสิเขาจะได้ตั้งทนายก็รออยู่ อ๋อแล้วก็ฝากบอกไปทางสเลตงสเลเตสเลแตดด้วยนะคะว่า ไม่ต้องพยายามจะดึงใครไปแล้วให้มา ว้าวอน อะไรยังไง อย่าไปยุ่งกับอียงอียานะคะสเลเตน่าจะจำได้ ป้าคะ พี่ขอบคุณป้ามากนะคะที่มีอะไรถามพี่ตรงๆรับปากพี่สักคำหนึ่งได้ไหมคะป้าว่าต่อไปถ้าป้ามีอะไรสงสัยป้าถามพี่ตรงๆนะคะ ให้กูถามมึงตรงๆ แล้วมึงเคยพูดอะไรตรงๆกับกูบ้าง อยู่กับฉันบอกฉันว่า ถอนตัวเถอะ ฉันอยู่ฉันจะเดือดร้อนมากขึ้นไม่มีใครช่วยฉันเลยฉันโดนลุมอยู่คนเดียวสงสารฉันมาก นอนนี่ น้ำตาไหลเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ไปบอกอีกคนหนึ่งคนที่บอกให้ฉันถอนตัวออกจากคนเนี้ยไปบอกว่าถอนตัวออกจากอีป้านี่เถอะ อีป้าเนี่ยมีแต่ทำเรื่องให้เดือดร้อน เมื่อไหร่จะพูดกับฉันตรงๆจ๊ะ พูดกับฉันตรงๆว่าคุณถอนตัวออกจากสาวิตรีได้ไหม คุณอยู่กับสาวิตรีคุณมีแต่ทำให้เขาเดือดร้อน ทำไมคุณไม่พูดตรงๆแต่ขอร้องให้ฉันพูดกับคุณตรงๆคนดีๆที่ไหนเขาทำกันแบบนี้หรือสเลเต ฉันเห็นแต่ไอ้พวกดอกทองจังไรชิบหายวายทจักอีสัตว์ชาติอีชาติหมาที่ทำแบบนี้นะจ๊ะ อย่างอีก้อยไงมันทำ ทำไมเธอทำแบบอีก้อยล่ะ และไม่ต้องให้ไอ้หน้าไหนไม่ว่าจะผมยาวผมสั้นไม่มีผมหัวโกรนหัวร่วง สังคังแดกหรืออะไรใครก็ตามที ออกไปวิ่งหลังไมค์มาถึงขั้นนี้แล้วดิฉันว่าไม่มีใครยอมใครละค่ะ จะทำอะไรก็ทำไปแล้วกันแล้วแต่คุณ ถ้าคุณทำแล้วคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันดีมันถูกต้อง โลกที่คุณสร้างความสวยงามที่พวกคุณสร้างขึ้นมาว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ใจดีคุณเป็นพี่ชายที่แสนดีคุณเป็นพี่สาวที่แสนดี ถ้าคุณคิดว่าคุณรับมันได้ผลหลังจากนี้ทำไปค่ะ
นะอีบัน อีนี้คือละเมอละเมอตดมโนเพ้อเจ้อ เออ ก็ธรรมดาเนาะนักเขียนไส้แห้งเนาะขนาดนามปากกาก็ยังไปขโมยเขามาเนาะ เอาฟ้องสวนแล้วขนาดไม่ดิ้นนะไม่ดิ้นเลยนะทั้งที่ตัวเองไม่ได้โดนฟ้องฉ้อโกงนะลูกสาวตัวเองโดนฟ้อง แต่ ออกมาดิ้นแล้ว เออ คุณคริสต์มาส ฝากถึงคุณคริสต์มาสนะอันนี้คุณคริสต์มาสในนิทานนะ เดี๋ยวดิฉันจะออกค่าใช้จ่ายให้คุณคริสต์มาสเองถ้าเกิดว่าคุณคริสต์มาสจะต้องได้เดินทางมาเป็นพยานในคดีเมลอนน่ะ อ่ะเดี๋ยว น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ มีปัญญาโอนเงินมาช่วยคริสต์มาสแล้วก็หลายคนจริงเหรอขนาดตัวมึงเอาตัวไม่รอดเลย
คุณเป็นคนพูดเรื่องคริสขึ้นมาก่อนนะ อย่าบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ออกชื่อนะไอ้หนุ่มผมยาวทุกคนก็รู้ว่าหมายถึงใครแล้วทุกคนก็รู้ว่าคริสอยู่ที่ไหนแล้วทุกคนก็รู้ว่าคริสสนิทกับใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเป็นคนพูดขึ้นมาก่อนว่าจะเรียกเขาเมรีจะเรียกเขาไปเป็นพยานให้เมรีฉันถึงบอกว่ามีความจำเป็นอะไรจะต้องไปทำร้ายเพื่อนแบบนั้น ให้เขาต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลา เขาเป็นเพื่อนคุณนะ ฉันก็พูดแค่ว่าเป็นเรื่องจริง ที่ถ้าเขาต้องไปจริงๆต้องโดนจริงๆฉันก็คิดว่าฉันจะช่วยเหลือค่าใช้จ่าย ฉันก็พูดจริงๆแต่ตอนนี้คงไม่ต้องช่วยแล้วมั้งคะ เขาคงไม่ต้องไปหรือถ้าไปก็จะมีเมรีเป็นคนสนับสนุนค่าใช้จ่ายเองอยู่แล้ว นะ ก็ขอให้โชคดีจ้ะ แต่ละคนแต่ละคนขอให้โชคดี แต่บูมน้อยนะคะ อย่าคิดว่าการพูด แต่ละวันแต่ละวันพูดไปพูดมาแล้วมาพูดส่อเสียดเสียดสีนี่จะเอาชนะได้คุณผ่านมากี่รายแล้วที่คุณทำแบบนี้กับเขาไม่ว่าจะเป็นไอ้พวยบาวเบีย สาวิตรีอนามัย คุณผ่านมากี่รายคุณผ่านมากี่เรื่อง แนวทางเดิมๆของคุณด่าทอปากจัดเสียดสี ทำให้คุณได้ดีอะไรขึ้นมาบ้าง คุณยังต้องทำพวกอย่างเงี้ย ไปอีกกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วยังต้องวนลูปอย่างนี้อีกกี่ลูป คิดดูให้ดีๆคนรอบข้างข้างเคียงคุณ เขาจะต้องทนวนลูปกับคุณยังจะทนได้อีกกี่ครั้ง คิดดูให้ดีๆ